สวัสดีครับวันนี้ครับกับช่วงยางดีระเบิดดังต้องเป็นการยางครับเช้านี้ปังๆไปเลยครับกับ LINGLONG MT 3ชุดนี่ดูพี่เขา นี่ดูที่ยางอะไรยาง slick ครับอันนี้ LINGLONG นะใช้จนหมดดอกขนาดนี้ยังไม่แตกอ่ะดูใกล้ๆเอากล้องซูมดูใกล้ๆ โอ้โหใช้ยาง MT เป็นยาง slick อะเขาขับมาจากชุมพรเนี่ยดูดิเห็นกระทั่งชั้นผ้าใบแล้วมันยังไม่แตกอ่ะ เนี่ยบอกเลยว่าโคตรจ้าบนี่ครับยาง MT LINGLONG ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเลยถามว่าทำไมต้องเป็นยางตัวนี้บอกเลยว่าเป็นยาง MT ที่โคตรเฟี้ยวโรงงานยาง LINGLONG เป็นโรงงานยาง1ใน 10ของโลกเป็นยางแบรนด์ต้นๆของโลกดีกว่าแล้วก็ ยาง MT LINGLONG เนี่ยครับบอกเลยว่าเทียบกับ MT ด้วยกันถือว่าเงียบนะใช้คำว่าเทียบกับ MT ด้วยกันแล้วก็เรื่องก่อนถนนใส่รถแข่งบอกเลย test มาโคตรเฟี้ยวและที่สำคัญไม่แพงครับ Make in Thailand 1,000% เดี๋ยวไปดูกันว่าจะใส่คันไหนอันนี้โคตร oversize เลย285 756แล้วก็265 756 2ชุดครับนี่ครับยางเราวุ่นๆเลยครับเช้านี้ ยางดีระเบิดดังต้องเป็นการยางครับผมไปดูกันว่าใส่อันไหน let's go.